โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 โดยมีนายไสวแสนธรรมมาเป็นครูใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 โดยมีครูผู้ทำการสอนเพียงหนึ่งท่าน ปีการศึกษา 2533 โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เริ่มเปิดชั้นเรียนชั้นเด็กเล็กจำนวน 1 ห้อง และปีงบประมาณ 2535 เริ่มเปิดขยายโอกาสทางการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์บริหารงานโดย นายนิมิต ปรัชญามาศผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจิรานุวัฒน์ดอนพล รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 238 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ ภายใต้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม คำขวัญ เรียนดี มีคุณธรรม นำประชาธิปไตย มีน้ำใจนักกีฬา เอกลักษณ์ สรพันธ์สร้างสรรค์ความดี อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ ปรัชญา นัตถิปัญญา อัชฌายโต ปัญญาย่อมไม่เกิดแก่ผู้ไม่พิจารณา คุณธรรมอัตลักษณ์ ประหยัด สุภาพ รับผิดชอบ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ มุ่งเน้นขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อสร้างคุณภาพให้กับผู้เรียน และสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้การบริหารจัดการที่โปร่งใสและเป็นธรรม ควบคู่ไปกับการปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม และการเตรียมผู้เรียนให้มีคุณภาพ และทักษะชีวิตที่จำเป็น ทั้งนี้โรงเรียนยังคงรักษาเอกลักษณ์ในการสร้างสรรค์ความดี และส่งเสริมความรักในความเป็นไทยและท้องถิ่น เพื่อให้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาเป็นพลเมืองที่มีคุณค่า และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 โดยนายเจนภพชัยวัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนมุ่งพัฒนาเด็กอายุ 3-6 ปี ให้มีการพัฒนาครบทั้ง 4 ด้าน ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เหมาะสมกับวัย พร้อมทั้งจัดสภาพแวดล้อม และมุมประสบการณ์ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ควบคู่กับการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน 2. การส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนสร้างรากฐานการอ่านออกเขียนได้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย และจัดหาหนังสือ สื่อการอ่านที่มีคุณภาพเหมาะสมกับวัย เพื่อสร้างนักอ่านตัวน้อย ให้เติบโตเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ 3. การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ สนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ โดยเฉพาะวงโปงลางอนุรักษ์สืบสานงานศิลป์ที่ถ่ายทอดมรดกวัฒนธรรมอีสาน และการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง 4. การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนจัดระบบดูแลความปลอดภัยครบวงจร ทั้งด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม เฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุ ภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งสร้างความตระหนักและให้ความรู้ด้านความปลอดภัยแก่นักเรียนและบุคลากร 5. การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปรับปรุงวิธีการวัด ประเมินผลให้สอดคล้องกับการเรียนยุคใหม่ 6. การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ โรงเรียนส่งเสริมการฝึกอาชีพและทักษะอาชีพระหว่างเรียน มีการจำลองในการสร้างอาชีพ ทั้งตลาดนัดสหกรณ์ของโรงเรียน และการแสดงความสามารถเพื่อให้เกิดอาชีพที่หลากหลาย ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนมีทั้งความรู้และทักษะพร้อมสำหรับการทำงานในชีวิตประจำวัน 7. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้เรียนร่วมกัน โดยไม่แบ่งแยกความแตกต่าง พัฒนาครูให้มีความรู้ ทักษะในการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม และจัดสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่ม 8. การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ AI พัฒนาทักษะดิจิทัล และทักษะภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบูรณาการการใช้เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ในการเรียนการสอน พัฒนาทักษะดิจิทัลที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้และการทำงาน รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ 9. การแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ โรงเรียนดำเนินการค้นหาและติดตามเด็ก เยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา จัดระบบดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา สร้างความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเด็กคนใดที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาอย่างครอบคลุมและยั่งยืนตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ทั้ง 9 จุดเน้น ครอบคลุมตั้งแต่การวางรากฐานการศึกษาปฐมวัยที่แข็งแกร่ง การส่งเสริมทักษะการอ่านและการเรียนรู้ การสร้างความเป็นเลิศผ่านการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การดูแลความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย การเตรียมความพร้อมด้านอาชีพ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมที่ไม่แบ่งแยก การพัฒนาทักษะดิจิทัล และภาษาต่างประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รวมถึงการดูแลเด็กและเยาวชนให้ครบทุกคนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การดำเนินงานในทุกมิตินี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของโรงเรียนในการสร้างสรรค์สถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ และเป็นต้นแบบการจัดการศึกษาที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาและเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพ และพร้อมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง